สวัสดีครับ อาจารย์โจ๊กครับกระบี่บ้านแอร์ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการใช้เครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์กับระบบ fixed speed ว่าอย่างไหนใช้อย่างไรโปรดติดตามชมคลิปนี้ครับ เรามาดูข้อดีของระบบแอร์อินเวอร์เตอร์กันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประหยัดไฟกว่าแอร์ธรรมดา 30% นะครับ อันดับ 2 ก็อุณหภูมิค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ประมาณ ถ้าเราตั้ง 25 องศา มันก็จะ 25 องศานะครับ แล้วที่สำคัญก็คือคอยล์ร้อนเนี่ยมันจะไม่มีเสียงสตาร์ทนะครับ ก็คือเสียงคอยล์ร้อนเนี่ยจะเงียบกว่านะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ ถ้าในระบบประหยัดพลังงานในอนาคตเขาก็จะใช้ระบบของแอร์อินเวอร์เตอร์กับโซลาร์เซลล์ ครับผม มาครับ เรามาดูข้อด้อยของเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ อันดับแรกเลยก็เรื่องของราคา ราคาก็ยังแพงกว่าแอร์ fixed speed 30-40% นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือเรื่องของการทนทานนะครับ เรื่องของเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เยอะ ก็ทนไอกรดไอทะเล ทนสัตว์ ทนหนู ทนแมลงสาบอะไรได้น้อยกว่านะครับ โอกาสที่ช็อตก็มากกว่า 3 มันมีเซ็นเซอร์ ตรวจเช็คนู่นตรวจเช็คนี่ โอกาสที่จะ error นู่นนี่นั่นนะครับ ความเสถียรในการใช้งาน เดี๋ยวเย็นบ้างไม่เย็นบ้างอะไรนี้จะมากกว่านะครับ มาเราก็มาดูเครื่องปรับอากาศระบบธรรมดาหรือ fixed speed นะครับ อันดับแรกเลยก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อม ไฟตกไฟกระชาก มดหนูอะไรค่อนข้างที่จะทนได้ดีกว่านะครับ โอกาสช็อตโอกาสอะไร เพราะว่ามันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์น้อยนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของ การ maintenance นะครับ การ maintenance ก็สามารถที่จะดูได้ง่ายกว่าอะไรก็หาง่ายกว่านะครับ เรามาดูข้อด้อยนะครับของระบบ fixed speed แอร์ธรรมดานะครับ ข้อด้อยก็มีอยู่ ไม่เยอะนะครับหนึ่งก็กินไฟกว่าระบบอินเวอร์เตอร์ประมาณ 30% นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือเวลาคอยล์ร้อนทำงานก็จะมีเสียงตัดต่อตึงตังตึงตังยิ่งถ้าอายุแอร์นานๆนะครับ ก็ยิ่งเสียงดังนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เราจะใช้แอร์แบบไหนนะครับ สุดท้ายเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์กับแอร์ระบบ fixed speed อย่างไรนะครับ ก็สรุปไว้ให้สั้นๆเลยนะครับว่าถ้าเป็นห้องนอนนะครับ เราควรจะใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ครับ เพราะว่าต้องการอุณหภูมิที่สม่ำเสมอนะครับ ส่วนห้องทำงานหรือห้องขายของห้องร้านกาแฟ ความเย็นเยอะๆนะครับ ควรจะใช้ระบบ fixed speed ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ องศามันก็จะ 25 องศาแล้วกันนะครับ นะครับ
One, two, three.
ครับ เดี๋ยวไหม ได้ ลองดู นับตั้งสองเล่นเลยนะกล้องนะ
เหมือนกันนะ หนึ่ง